เศรษฐศาสตร์สำคัญกับนักธุรกิจอย่างมากอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆนักธุรกิจเนี่ยเป็นกลไกสำคัญหรือเป็นผู้ประกอบการหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามเป็นบุคคลสำคัญที่จะผลิตสินค้าและบริการไปตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ถ้านักธุรกิจที่ไม่เข้าใจเศรษฐศาสตร์และไม่เข้าใจเศรษฐกิจเอาเสียเลยเนี่ย ผมก็ งงๆเหมือนกันนะถ้าจะประกอบธุรกิจได้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าจริงๆในโลกของ ธุรกิจเนี่ยโลกหรือโลกเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆดีกว่าหรือโลกของเศรษฐศาสตร์เนี่ยสิ่งที่นักธุรกิจจะต้องทำให้ได้ก็คือว่า ต้องดีลหรือจัดการกับความไม่แน่นอนเนี่ยไม่มีเราเราจะไม่รู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเพราะฉะนั้นโลกในอนาคตเนี่ยจะไม่แน่นอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จหรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องจัดการกับความไม่แน่นอนให้กลายเป็นให้มันไม่แน่นอนให้น้อยลงไงแต่นี้จะ ทำยังไงที่จะจัดการตรงนั้นผมว่าความรู้ความเข้าใจในวิทยาเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะ ผู้บริโภคเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะตัดสินใจว่าผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจรายนั้นๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ถ้าไม่เข้าใจความต้องการของผู้บริโภคเสียแล้วนะผมคิดว่า ก็จบอ่ะก็ไม่ไม่มีทางที่จะทำธุรกิจประสบความสำเร็จซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างเยอะแยะใช่ไหมบริษัทที่เคย เขาเรียกว่ารุ่งเรืองในอดีตอ่ะอาจจะบอกเป็นเจ้าของตลาดโทรศัพท์มือถือก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ทุกคน หรือว่าหลายๆคนที่ใช้มือถือเนี่ยผมคิดว่าน้อยคนน่ะที่ยังนึกถึงบริษัทนั้นอยู่เพราะอะไรก็ไม่เข้าใจว่าโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเขา เขาควรจะจัดการกับมันยังไงโดยเฉพาะผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยสำคัญที่สุดเลยที่จะทำให้นักธุรกิจอยู่รอดแล้วถ้านักธุรกิจคนไหนที่ไม่เข้าใจและตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ก็ไม่มีทางนะฮะแล้วถ้าเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคมีความต้องการหรือให้ความนิยมเนี่ยก็ราคาสินค้าก็จะสูงเพราะผู้บริโภคให้มูลค่ามันสูงไงพอมูลค่ามันสูงเนี่ยกำไรก็ต้องสูงตามตัวไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนักธุรกิจไม่ใช่จะตั้งราคาตามอำเภอใจได้ถ้าผลิตสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการเยอะๆอย่างมีมือถือของบริษัทหนึ่งเห็นไหมผมว่าจริงๆเนี่ยคุณภาพก็ไม่ได้ต่างจากอีกยี่ห้อหนึ่งเยอะแต่ทำไมเขาสามารถตั้งราคาได้สูงขนาดนั้นเพราะผู้บริโภคต่างหากที่ไปประเมินมูลค่าแล้วก็ให้กับแบรนด์เขาอย่างนั้นแต่ตอนนี้นักธุรกิจรู้แค่นั้นพอหรือเปล่าเพราะจริงๆเขาก็ต้องจัดสรรทั้งปัจจัย การผลิตต่างๆโดยเฉพาะเรื่องคนใช่ไหมที่เป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญที่สุดเทคโนโลยีใหม่ๆเครื่องมือเครื่องจักรใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆอันนี้มันไม่หยุดนิ่งอยู่แล้วโลกมันมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีทุกอย่างจะสนองความต้องการของผู้บริโภคได้นะฮะเทคโนโลยีที่จะอยู่รอดแล้วทำกำไรให้ผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจเนี่ยในโลกของธุรกิจก็ต้องเป็นเทคโนโลยีที่สามารถผลิตสินค้าและบริการเนี่ยสนองตอบความต้องการของผู้บริโภคได้ผู้บริโภคเป็นคนที่ลงคะแนนเสียงพูดง่ายๆเนี่ยเป็นผู้ที่ลงคะแนนเสียงว่าลงคะแนนเสียงจากการซื้อซื้อสินค้าแล้วก็ผู้ผลิตก็ต้องตั้งราคาสินค้าให้สอดคล้องกับความต้องการหรือสิ่งที่ผู้บริโภคให้มูลค่ากับสินค้านั้นๆใช่ไหมนะถ้าผู้บริโภคลงคะแนนเสียงให้ตัวเองก็อยู่รอดนะนั่นคือสิ่งที่สำคัญ